สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่เปิดประเด็นนะคะ เราจะพาทุกคนมาเปิดประเด็นเรื่องราวการลงทุนเพื่อค้นหาโอกาสกันค่ะว่าในสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรน่าสนใจกันบ้างนะคะ แต่ต้องบอกว่าการเปิดประเด็นในสัปดาห์นี้ค่ะ เป็นการพูดคุยกันถึงสิ่งที่เกิดขึ้นในอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เพราะว่าทุกเรียกได้ว่าน่าจะทุกตลาดเลยแหละต่างจับตาดูกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการแถลงของคุณโจพาวเวลในการประชุมที่แจ็คสันโฮลในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ได้เห็นถึงผลออกมาแล้วนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วรอบนี้ค่ะคุณเจอโรมพาวเวลก็มีการออกมาพูดทำนองคล้ายๆว่าเดือนหน้าน่าจะมีการลดดอกเบี้ยได้นั่นเอง นั่นก็ทำให้เราได้เห็นถึงภาพของการเคลื่อนไหวสินทรัพย์เสี่ยงในช่วงที่ผ่านมานะคะ อย่างวันศุกร์ตลาดหุ้นของสหรัฐเองก็ปรับตัวบวกขึ้นมาได้นะคะ ทองคำก็บวกขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดังนั้นจึงเป็นที่มาในกันวันนี้ที่เราจะมาคุยกันนะคะ ว่าเราจะมาจับสัญญาณเฟดลดดอกเบี้ยค่ะ ว่าจะวางกลยุทธ์การจัดพอร์ตอย่างไรกับทางคุณเอิร์ธหรือดร.รัศรัณย์ ธนไพศาลกิจค่ะ จากทาง InnovestX ค่ะ สวัสดีค่ะคุณเอิร์ธ
สวัสดีครับคุณกระแตครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ
คุณเอิร์ธคะต้องถามกันว่าศุกร์ที่ผ่านมาดูเนี่ยเฝ้าติดตามคุณโจมพาวเวลขนาดไหนคะ ดูแบบไลฟ์ตอนเขาพูดแถลงเลยไหมคะ
<laughs> ได้ไปฟังย้อนหลังบ้างครับได้ไปฟังย้อนหลังก็ จริงๆต้องบอกว่าที่คือมันเป็นมันก่อนหน้านี้มันมี Fed Minutes นะจากการประชุมก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ ต้องบอกว่าก็มี message ออกมา message หนึ่งนะครับหลังจากนั้นก็มี Jackson Hole ก็เป็น message หนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้า คุณกระแตได้ติดตามหรือว่าคุณผู้ชมได้ติดตามเนี่ยจะพบเลยว่า message ที่ออกมาเนี่ยจากใน Fed Minutes เนี่ยกับ Jackson Hole เนี่ยโทนมันต่างกันอย่างมีนัยยะเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่ได้ต่างกันมากแต่ว่านี่ก็ทำให้เราเริ่มคิดนะว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ย ประธานาธิบดีทรัมป์ที่ท่านไปเยือน อาคารสำนักงานเฟดก่อนหน้านี้ที่ใส่หมวกไปนะครับแล้วก็อาจจะมีผลกระทบกระเทือนจิตใจของคุณเจอโรมพาเวลหรือเปล่านะครับก็เป็นจุดที่ทำให้เราต้องคิดทีนี้ ผมผมขออนุญาตเล่าอย่างนี้แล้วกันว่าจริงๆถ้าเราดูในไปตามใน
ค่ะ
Fed Minute นะครับก็จะพบว่าโทนใน Fed Minute ก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือเป็นรายงานการประชุมก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะพบว่าเฟดเองเนี่ยค่อนข้างที่จะให้น้ำหนัก ไปกับเรื่องของตัวเลขตัวเงินเฟ้อที่อาจจะเพิ่มขึ้นจากเรื่องของผลของภาษีนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการพูดชัดนะว่าจริงๆแล้วไอ้ผลของภาษีเนี่ยมันจะไปจบลงเมื่อไหร่นะครับซึ่งต่างจาก
ค่ะ
speech ของทางคุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดที่แจ็คสันโฮลเนี่ยที่พูดชัดว่า ไอ้ผลจากเรื่องของภาษีเนี่ยเขามองว่ามันจะเป็น one time ที่จะทำให้วันเงินเฟ้อขึ้นเป็น one time นะครับตรงนี้มันค่อนข้างที่จะมีนัยยะพอสมควรนะครับ เรื่องของตลาดแรงงานก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้ให้ มองว่าเป็นความเสี่ยงมากขนาดนั้น คือก็เห็นตัวเลขที่ชะลอลงแหละ แต่ว่าในการประชุมที่แจ็คสันโฮลเนี่ยอันเนี้ยก็พูดชัดนะครับว่าความเสี่ยงด้านแรงงานเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็เห็นในเรื่องของเขาเรียกว่าเป็นดุลยภาพหรือเป็นสัญญาณที่ประหลาดนะว่าไอ้ตัวตลาดแรงงานนี่มันอาจจะมีทิศทางที่จะเปลี่ยนเร็วเพราะฉะนั้นจริงๆก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเออทำไม การประชุมในแจ็คสันโฮลเนี่ยโทนมาถึงออกมาแบบเป็นภาพของการ shift จริงๆว่าอาจจะต้องดูแล้วมีแนวโน้มที่อาจจะลดดอกเบี้ยได้เพิ่มมากขึ้น ซึ่งอย่างที่เรียนนะครับว่าท่าทีเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต่างไปจากตอนที่ พูดที่เราได้อ่านในตัวของ
Fed Minutes
Fed Minute นะครับก็คือทั้งในมิติของเรื่องของตลาดแรงงาน และก็เรื่องของตัวเงินเฟ้อเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ท่านจริงไม่ใช่แค่ Fed Minute ครั้งนี้นะคุณแต่ก็คือว่า ถ้าเราตามคุณเจอโรมพาวเวลเนี่ยท่านพูดมาตลอดนะว่าผลของภาษีเนี่ย เราคาดการณ์ไม่ได้นะมันอาจจะทำให้เงินเฟ้อในอนาคตเนี่ยขึ้นได้ก็เลยถือเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เฟดเองยังไม่ไม่ลดดอกเบี้ย นะครับแต่ว่าในการประชุมแจ็คสันโฮลรอบนี้เนี่ยอันนี้เหมือนจะพูดชัดเลยว่าไอ้ผลของภาษีเนี่ย
อืม งั้น ค่ะ
มันอาจจะเป็น one time ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าไปดู
อืม
development จริงๆผมว่าในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนมันยังไม่ได้
ชัดขนาด
shift ขนาดนั้นเนอะยังไม่ได้ shift ขนาดนั้นที่ทำให้โทนมันโอ้มันเปลี่ยนได้แบบเป็น significant change เลยเนี่ยก็อันนี้ก็เป็นจุดที่ที่น่าสนใจครับ จริงๆยังมีอีกมิติหนึ่งก็คือเรื่องของตัวการเปลี่ยนในแง่ของตัวกรอบนโยบายครับแต่ ให้ผมขยายความต่อเลยไหมตัวของกรอบนโยบายครับก็คือ
ได้เลยค่ะเหลือ ตอบก่อนกรอบนโยบายแสดงว่ามิติแรกที่คิดว่าสิ่งที่ทำให้ประธานเฟดส่งสัญญาณเนี่ย อันแรกเนี่ยจริงแท้หรือเปล่าไม่รู้คือการไปเยือนของคุณโดนัลด์ทรัมป์ ส่วน ประเด็นมิติที่สองคือ <chuckles>
อันนี้แซวนะอันนี้แซวแซวเฉยๆจริงๆท่านก็กดดันมาสักพักนึงแล้วล่ะครับ
เรื่องของตัว Data Dependent <chuckles> ใช่ไหมคะ ส่วนอันที่สองคือเรื่องของมิติของตัวเลขที่มันออกมาจริงๆ พวกตัวเลขเศรษฐกิจที่มันเริ่มส่งสัญญาณ กับมิติที่สามคือเรื่องของกรอบนโยบายเหรอคะ
ใช่คือคือคือในยะผมคือแค่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือไอ้ผลของเรื่องภาษีเนี่ยเราก็รู้แหละว่าในอนาคตมันอาจจะ lead ไปยังเงินเฟ้อเนอะซึ่งอันนี้มันเป็นสาเหตุหลักแหละที่ทำให้เฟดเองเนี่ยยังไม่ยังไม่ลดดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยในขณะที่ธนาคารหลายๆแห่งทั่วโลกเนี่ยอยู่ในทิศทางที่อาจจะเป็นปรับดอกเบี้ยนโยบายลงคือผ่อนคลายนโยบายการเงินนะยกเว้นญี่ปุ่นนะที่เขาเศรษฐกิจเขาฟื้นอะไรเงี้ยนะเขาขึ้นดอกเบี้ยนะครับนอกนั้นเนี่ยเทรนด์ส่วนใหญ่ก็คือลดแต่เฟดเป็นหนึ่งในธนาคารกลางไม่กี่แห่งในโลกที่ก็ยังเป็นธนาคารหลักนะที่ยังยืน
ค่ะ
นะครับในช่วงที่ผ่านมาเพราะว่าคุณเจอโรมพาวเวลก็พูดมาเสมอว่า เราต้องรอให้ชัดเรื่องของภาษีตอบโต้เนี่ยนะว่ามันจะทำให้เงินเฟ้อขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ในการประชุมที่แจ็คสันโฮลเนี่ยเขาพูดชัดเลยว่าไอ้ไอ้ตัวผลของภาษีเนี่ยมันอาจจะเป็น one time นะมันจะเป็นครั้งเดียวเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยแปลว่าสมมติถ้าเงินเฟ้อที่มันขึ้นมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็น one time ก็แปลว่าจริงๆเฟดอาจจะลดดอกเบี้ยได้เพราะว่าผลจากตลาดแรงงานตัวเลขนี้มันสะท้อนนะว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยอ่อนแอกว่าที่ที่คิดไว้นะครับเขาก็เลยมีการปรับไอ้ตัวกรอบนโยบายเนี่ย ที่เป็นของเดิมเนี่ยก็ใช้เป็น average inflation target นะครับก็คือว่า คือจริงๆไอ้ตัวกรอบนี้มันมีการเปลี่ยนมานะครับในช่วงหลัง โควิดช่วงเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับมีการเปลี่ยนกรอบนี้มาก่อนหน้านี้เขามีการคือถ้านับตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง เนี่ยเฟดเนี่ยใช้กรอบเขาเรียกว่าเป็นเป้าหมายเงินเฟ้อเนี่ยระยะยาวเนี่ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือหลังตั้งแต่ที่เกิดยุคเงินเฟ้อต่ำยาวนานหลังวิกฤตการเงินโลกเนี่ย แต่พอมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยครับพอเกิดโควิดเนี่ยที่แจ็คสันโฮลเนี่ย ก่อนหน้านั้นเป็นทศวรรษที่เงินเฟ้อเนี่ยต่ำมาตลอดแต่พอหลังโควิดปุ๊บมันดีดนะทำให้ภาพของตัวเงินเฟ้ออะไรมันมีการอัดฉีดสภาพคล่องเนี่ยครับเขาก็มีการเปลี่ยนมาเป็นไอ้ตัวที่เป็น
ใช่
average inflation target นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเขาอนุญาตให้เงินเฟ้อเนี่ยสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ชั่วคราวได้นะก็คือเวลาเราดูเนี่ยดูเป็น average ไม่ได้ดูเป็น one point in time นะครับแต่ว่าในการประชุมเนี้ยเมื่อสิงหาปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยครับต้องบอกว่ากรอบอันนี้ยิ่งยืดหยุ่นกว่าเดิมก็คือหันไปใช้กับกรอบนโยบายที่ว่าเป็น
อืม
flexible inflation target นะครับซึ่งไอ้กรอบตรงนี้เนี่ยต้องเรียนว่า มันจะ คือต้องบอกว่าเขาไม่ได้เลิกดูค่าเฉลี่ยโดยสิ้นเชิงนะแต่คือเขาเป็นลด ข้อผูกมัดเชิงกลไกนะเพื่อเพื่อให้เฟดเองเนี่ยสามารถที่จะใช้นโยบายเนี่ยที่ตอบสนองต่อ supply shock หรือว่าเรื่องของประเด็นปัจจัยอะไรต่างๆที่มันคาดการณ์ได้ยากเนี่ยได้ยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นนะครับคือพูดง่ายๆว่าไอ้ ในอนาคตเองเนี่ยมันอาจจะมีประเด็นจากเรื่อง supply หรือเรื่องเงินเฟ้อที่มันมีปัญหากับขึ้นมาแบบระยะสั้นอะไรต่างๆเนี่ยไอ้กรอบนโยบายแบบใหม่เนี่ยจะช่วยให้เฟดดำเนินนโยบายการเงินได้ยืดหยุ่นเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดที่ต้องเรียกว่าเป็นเป็น significant change นะก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงเนี่ยภาพของนโยบายของเฟดเองเนี่ยค่อนข้างที่จะมีนัยยะสำคัญพอสมควรเพราะว่าถ้าเราไปดูกรอบในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับผมไปไล่ดูตัวเลขเนอะก็จะเห็นว่า เฟดเองในช่วงปีนี้จริงๆปีที่แล้วเนี่ยปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยเฟดมีการลดดอกเบี้ยเนี่ยเป็น easing cycle มาสามครั้งนะครับประมาณเปอร์เซ็นต์หนึ่งแต่ปีนี้เนี่ยประชุมมาห้าครั้งเนี่ยคือคงดอกเบี้ยมาห้าครั้งติดหลักๆเนี่ยมันเป็นเพราะเรื่องของที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยท่านใช้นโยบายภาษีตอบโต้เนอะแล้วคุณเจอโรมบอกว่าต้องรอดูผลตรงนั้นนะมองในอีกมุมหนึ่งก็เป็นไปได้ว่าท่านเองอาจจะเริ่มประเมินผลได้ชัดขึ้นแล้วก็ได้ว่าไอ้ภาษีที่มันขึ้นเพราะเริ่มเห็นข้อตกลงกับหลายๆประเทศแล้วเนี่ยแหละครับคุณกระแต
ใช่ ได้แล้ว อา โอเค งั้นถ้าเกิดเรามองในมุมของตัวเองบ้างนะคะคุณเอิร์ธ จากที่คุณเอิร์ธอยู่กับตลาดมาด้วย แล้วก็เห็นถึงภาพการเคลื่อนไหวสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจาก ที่คุณ เจอโรม พาวเวล แถลงไปแบบนั้นแล้ว คุณเอิร์ธอยู่ฝั่งว่าโอกาสในการลดดอกเบี้ยจริงในเดือนกันยายนมีมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็สูงครับก็สูงแหละถ้ามาทรงนี้แล้วก็ผมว่าก็
<chuckles>
สูงขึ้นไปพอสมควรนะเพราะตลาดเองก็มองไป แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละนะครับผมว่าส่วนหนึ่งก็มันก็เราก็เราก็ไม่รู้นะแต่ว่าถ้าเรามองจากคนคนวงนอกเนี่ยเราก็เห็นแหละว่าประธานาธิบดีทรัมป์ท่านก็กดดัน
อืม
นะครับประธานเฟด พอสมควรแล้วก็ถ้ามองในมุมของตลาดเองเนี่ยจะเห็นว่าจริงๆแล้วอะถ้าคุณกระแตไปดูตลาด การตอบสนองของตลาดหุ้นนะครับ หุ้นสหรัฐเนี่ยขึ้นไปประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ นะในวันศุกร์คือถามว่าโอ้มันจะเป็นคำแบบพุ่งไหมพุ่งแรงไหมจริง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไม่ได้ถึงกับขนาดนั้นนะแล้วเราไปดูทองคำ ทองคำเนี่ย ขึ้นนิดนึงนะวันนี้ย่อละ
หนึ่งแต่ ใช
วันนี้ย่อละ
่
นะครับย่อละนะแล้วก็ไปดู Bitcoin ดูสินทรัพย์เสี่ยงอื่นๆเนี่ยซึ่งจริงๆผมก็จะมอนิเตอร์พวกนี้ประกอบไปด้วยนะอย่าง Bitcoin Ethereum ซึ่งพวกนี้มันก็เป็น คริปโตเคอเรนซีมันก็เป็นเป็น indicator แบบหนึ่งที่เรามองว่าตลาดยังอยู่ในโหมดที่เป็น risk on อยู่หรือเปล่าก็จะเห็นว่ามันก็ไม่ได้ตอบรับในเชิงแบบโอ้เป็นขาขึ้นขนาดนั้นตอนนี้ก็ยังดูทรงๆผมกำลังจะบอกว่าในมุมของตลาดเองเนี่ยตอนนี้ statement ที่ออกมาเนี่ยครับมันทำให้ภาพรวมการลงทุนเนี่ยผมว่าทั่วโลกมันยังเป็น risk on แหละ นะแต่สิ่งที่คนกำลังพิจารณาคือว่า
อืม
valuation ของแต่ละสินทรัพย์เนี่ย
ที่เหมาะสม
มันต่างกัน นะอย่างหุ้นสหรัฐเองเนี่ย
อา
valuation เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงอยู่ละอย่างที่ทุกท่านทราบทองคำเนี่ยช่วงสองปีที่ผ่านมาก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะ นะครับขึ้นมาเยอะนะ Bitcoin เองก็ขึ้นมาประมาณนึงซึ่งจริงๆเราก็เห็นภาพตรงนี้แล้วแล้วเพราะว่าไอ้สินทรัพย์ตรงนี้มันก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ้ตอบสนองเป็นเชิงบวกขนาดนั้นแต่วันนี้ครับตั้งแต่ผมดู ตลาดหุ้น จีน
อืม
จีนวันนี้เนี่ยเหลือไปดูเนี่ยโอ้โห ซี เอส ไอ สามร้อย A share ทำ new high ของปีต่อเนื่องเลยนะครับ ฮ่องกงเนี่ยฮั่งเส็งเนี่ยบวกไป สองเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งเทค ไชน่าเทคเนี่ยบวกไป สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงต้องเรียนนะว่าถ้าใครได้ตามทางผมเอง
อืม
ทางทีม InnovestX เราเนี่ยตั้งแต่ต้นปีเนี่ยเราแนะนำจีนเราบอกว่าลมเปลี่ยนทิศนะเราต้องกระจายการลงทุนออกนอกหุ้นสหรัฐคือไม่ได้แปลว่าเราไม่ชอบหุ้นสหรัฐนะแต่ว่า
ค่ะ
ปีนี้มันเป็นปีที่ภาพมันเปลี่ยนไปนะจากนโยบายของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าอะไรก็ตามนะครับผมว่าการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่นเพิ่มเติมเนี่ยน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นและจีนเองตอนนี้ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะเราไปดูอีกตลาดหนึ่งไปดูตลาดพันธบัตรนะครับก็จะเห็นว่า ไอ้ตัว yield เนี่ยก็ลงค่อนข้างเร็ว นะตัว yield สองปีสิบปีเนี่ยก็ลงไปแต่วันตอนที่ประกาศเนี่ยครับแปลว่าคนก็เริ่มมามองเลยว่าเอ๊ะ ไอ้การลงทุนในพันธบัตรอาจจะได้ cap gain ได้เพราะว่าไอ้ตัว ไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันมีโอกาสปรับตัวลดลงแต่ผมว่าจริงๆอันนี้เนี่ยนะเราอาจจะต้องดู ในการ statement จากการประชุมรอบนี้ก่อนว่าการประชุมรอบนี้เนี่ยเขาจะเป็นการลดครั้งหนึ่งเพื่ออ่ะอย่างน้อยตอบสนองในเชิงการเมืองหรือเปล่าแล้วก็อาจจะดูท่าทีอีกทีหนึ่งผลดอกเบี้ยหรือจริงๆแล้วมันจะเข้าสู่เป็น easing cycle ของเฟดในรอบยาวเลย
อืม
แต่สุดท้ายอะครับคุณแต่ผมว่าสิ่งที่ตลาดต้องมองก็คือว่า เวลาเรามองเรื่องของการลดดอกเบี้ยเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราดูว่าลดดอกเบี้ยแล้วหุ้นจะต้องขึ้นเสมอไป นะครับคือการลดดอกเบี้ยเนี่ยถ้ามันเป็นการลดความร้อนแรงของเศรษฐกิจเนี่ยชะลอตัวอะไรต่างๆเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เนี่ยมันอาจจะช่วยให้
ค่ะ
ตลาดหุ้นก็จะขึ้นได้อย่างมีเสถียรภาพแต่ถ้าเป็นการลดดอกเบี้ยเพราะว่าเราเริ่มเห็นสัญญาณโอ้เศรษฐกิจมันแย่จริงๆนะ อันนี้ก็เป็นจุดที่ผมว่ามองประกอบกับเรื่อง valuation ด้วยเนี่ยเราก็อาจจะต้องระมัดระวังในการลงทุนด้วยเหมือนกันนะครับ
งั้นแสดงว่าตอนนี้สิ่งสำคัญเลยที่นักลงทุนควรจะต้องติดตามเพื่อจะได้วางพอร์ตกันต่อไปว่าจะทำอย่างไรต่อ นั่นคือการประเมินว่าตลาดไหนที่มี valuation ที่น่าสนใจ และยังคงเห็นถึงภาพการเติบโตระยะยาวได้ ถึงแม้ว่าเราจะเจอกับภาวะที่เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยแค่ one time ก็ได้ หรือเขาจะเป็นการลดดอกเบี้ยในฐานะที่เป็นแบบสถานการณ์ขาลงเลยก็ได้ อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราไปดูดูย้อนดูประวัติศาสตร์นิดหนึ่งอาจจะไม่เชิงเป็นประวัติศาสตร์หรอกไปอยู่ในอดีตนิดหนึ่งนะว่าจริงๆไทม์ไลน์ถ้าเราไปไล่ดูอะครับ
ค่ะ
เฟดเองเนี่ย เริ่มขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง มีนาปี สองพันยี่สิบสอง แล้วขึ้นต่อเนื่องมาถึงกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม ขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
เอ่อ ห้าร้อยยี่สิบห้า basis point คือขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์
ห้าเปอร์เซ็นต์
นะดอกเบี้ยเฟดเนี่ยขึ้นไปเป็น ห้าจุดสองห้า ถึง ห้าจุดห้า หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยก็มีการก็นิ่งไปพักหนึ่งแล้วก็กลับมาลดสามครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับสามครั้งในปี สองพันยี่สิบสี่
อืม
ลดไปประมาณ หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็คือหนึ่งร้อย
ใช่
basis point ตอนนี้ก็อยู่ สี่จุดสอง และปีนี้ก็คงมาห้าครั้งถ้าสังเกตว่าจริงๆแล้วเนี่ย ภาพของดอกเบี้ยที่มันขึ้นมาก่อนหน้านี้มันก็ทำให้หุ้นสหรัฐขึ้นได้นะ
อืม
เพราะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่ามันก็คือกลับมาดูที่
จริง
valuation ดูที่ fundamental ในขณะเดียวกันผมก็ต้องบอกมันก็ไม่ได้แปลว่าถ้าดอกเบี้ยลงแล้วเนี่ย มันจะทำให้หุ้นสหรัฐต้องขึ้นเสมอไปเพราะตอนที่ดอกเบี้ยขึ้นหุ้นก็ขึ้นถูกไหม คือลงมันก็ไม่ได้แปลว่าโอ้จะต้องขึ้นสุดท้ายมันก็ดูมันก็ต้องดูปัจจัยอื่นประกอบด้วยคือแน่นอนแหละในเชิง
จะต้องลง อะฮะ
sentiment เนี่ยการที่ดอกเบี้ยต่ำก็ดีกว่าก็ผมว่าอย่างที่อย่างที่ได้เรียนไปตอนต้นเพราะฉะนั้นจริงถ้าเราประเมินนะครับว่าอ่ะเรามองอย่างนี้แล้วกันว่าถ้าในแง่ภาพ macro ว่า ดอกเบี้ยลงเนี่ย หุ้นที่อ่อนไหวต่อดอกเบี้ยเนี่ยอย่างเช่นพวกหุ้นเทคโนโลยีพวกหุ้นอสังหาริมทรัพย์นะครับพวกสาธารณูปโภคเนี่ยพวกนี้ น่าจะได้ประโยชน์จากเรื่องของต้นทุนการเงินที่ลดลงในขณะที่หุ้นกลุ่มการเงินเนี่ย อันนี้แน่นอนนะครับเขาก็อาจจะมี margin ที่ลดลงจากดอกเบี้ยที่เป็นขาลงนะครับในอเมริกาแต่ว่าจริงๆแล้วเราเวลาเราไปดูเนี่ยเราต้องไปดูในรายละเอียดด้วยว่าไอ้ตัวบริษัทไหนเนี่ยอย่างกลุ่ม cyclical เนี่ย consumer discretionary เนี่ยแน่นอนอาจจะมีความผันผวนแรงนะครับเราอาจจะต้องไปเลือกกลุ่มที่เป็น quality growth มากกว่าหรือเปล่าเช่นสมมติถ้าเกิดว่าโอ้ดอกเบี้ยลงหุ้น growth จะได้ประโยชน์แต่ว่าหุ้น growth เนี่ยคุณต้องไปดูนะว่าไอ้ growth ตัวนั้นเนี่ยเขามีกำไรหรือเปล่า
ขึ้นมาเยอะยัง
หรือ valuation มันสูงไปไหมนะครับก็ต้องดู
<chuckles>
growth ที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับและเป็น quality growth นะครับหรือว่าถ้าเป็นหุ้น tech เนี่ยก็ต้องไปดูว่าหุ้นนั้นนะก็มีเงินสดในระดับหนึ่งนะไม่ใช่ว่าแบบโอ้เป็น tech ที่แบบโอ้เผาเงินไปเรื่อยๆผมว่าอันนี้ก็อาจจะยากนิดหนึ่งนะครับส่วนในตลาดเกิดใหม่ อยากจะแตะนิดนึงนะครับคนก็จะมองแหละว่าพอเวลาเฟดลดดอกเบี้ยเนอะแล้วดอลลาร์มีทิศทางที่จะอ่อนค่าใช่ไหมคุณแต่ตลาดเกิดใหม่เนี่ยก็มักจะได้ประโยชน์แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าเวลาเราเลือกลงทุนในหุ้นตลาดเกิดใหม่เราต้องมี screen criteria ขั้นหนึ่งเหมือนกันนะเช่นเราอาจจะต้องดูนะเรื่องดุลบัญชีเดินสะพัด นะว่าเอ๊ะเป็นยังไงเกินดุลขาดดุลทุนสำรองเขาเป็นยังไงหนี้ต่างประเทศระยะสั้นเขาเยอะไหมนะครับการดำเนินนโยบายการเงินของธนาคารกลางเป็นยังไงนะครับคือไม่ได้แปลว่าหุ้นใน อี เอ็ม ทุกประเทศเนี่ยจะดีหมดนะเราก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องผมยกตัวอย่างให้นะอย่าง
อืม
อย่าง อี เอ็ม ที่ถือว่ามี กันชนที่แข็งแรงนะในทิศทางดอกเบี้ยขาลงอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าอย่างไต้หวันเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแรงนะเพราะเคยนะเขาเกินดุลเกาหลีใต้เนี่ยก็ถือว่าแข็งแรงนะครับมาเลเซียก็ยังแข็งแรงนะจริงๆไทยเองช่วงนี้ก็ถือว่า
อืม
ต้องบอกว่า ปีสองพันยี่สิบเรากลับมาเกินดุลนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยทิศทางผู้ว่าแบงก์ชาติท่านใหม่นโยบายผ่อนคลายผมว่าไทยเราก็ถือว่าเป็นประเทศนึงก็ถือว่าแข็งแรงเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องดูด้วยแหละว่า อี เอ็ม กลุ่มไหนเนี่ยถ้าสมมติ อี เอ็ม ประเทศนั้นเป็นการพึ่งพาเงินทุนไหลเข้ามีเงินทุนไหลเข้านะครับมีการขาดดุลเรื้อรังเนี่ยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นแหละว่าพอเราเห็นภาพแล้วว่าเฟดมีการชิฟนโยบายจริงๆในเรื่องของการปรับพอร์ตการลงทุนเนี่ยผมว่าเราก็ต้องมาพิจารณาตรงนั้นด้วยเหมือนกันนะครับคุณกระแต
อืมงั้นก่อนที่เราจะไปจัดพอร์ตกันเพื่อ รอดูว่าจะเกิดสถานการณ์อะไรขึ้นลดความเสี่ยงต่างๆขอพูดแวะมาหุ้นไทยหน่อยค่ะเมื่อกี้เพราะเราพูดถึงทางฝั่งของตลาดไทยเหมือนกันคือถ้าเกิดเราเปรียบเทียบทางฝั่งของตลาดเกิดใหม่แล้วแล้วเมื่อกี้คุณเอิร์ธบอกว่าของไทยเราเองเนี่ยเราก็เริ่มเห็นถึง buffer ที่มันมีมากขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าในไทยเราเองมันก็ยังมีบริบทหลายๆเรื่องเหมือนกันนะคะที่ยังคงเป็นสิ่งที่ต่างชาติเขายังกังขากันอยู่ด้วยว่ามันจะเป็นความเสี่ยงหรือเปล่า มุมมองของหุ้นไทยตอนนี้หรือรวมไปถึงพวกกอง REIT หรือว่าพวกกองทุนตราสารหนี้ในประเทศอะค่ะคุณเอิร์ธมองว่ามีความน่าสนใจยังไงบ้างคะ
จริงๆต้องเรียนว่าการที่เฟด เริ่มเริ่มมีโอกาสที่จะลดดอกเบี้ยแล้ว ธนาคารแห่งประเทศไทยมีโอกาสลดดอกเบี้ยไปแล้วเนี่ย ผมว่าอันนี้มันเป็นปัจจัยบวกต่อหุ้นไทยในภาพรวมแหละนะครับโดยเฉพาะหุ้นกลุ่มที่เซนซิทีฟต่อดอกเบี้ยในประเทศเช่นกลุ่มอสังหานะครับกลุ่ม
ค่ะ
Finance โรงไฟฟ้านะครับรวมถึงกลุ่ม REIT ที่คุณแต่พูดเมื่อสักครู่ด้วยซึ่งจริง InnovestX เนี่ยทางทีมผมก็เพิ่งมี call ลงทุนในตัวกอง REIT ไทยไปนะเพราะว่าจริงถ้าเราไปดู
อืม
yield ของ REIT ไทยเนี่ยโอ้ แปดเปอร์เซ็นต์ กว่า เก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะครับในภาพรวมเฉลี่ยถือว่าสูงมากนะแล้วก็เทียบกับ regional เราก็สูงมากนะเราเทียบกับไอ้ตัว yield gap ระหว่างพันธบัตรรัฐบาลแบบนี้ ผมก็ถือว่าสูงนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่ามันคือ
สูง
timing แหละว่าเอ๊ะเราจะ timing เมื่อไหร่ที่จะเริ่มกลับเพราะว่าจริงๆก็อาจจะเป็นจุดที่เราอาจจะใช้วิธีการกระจายการลงทุนไปยังตัวของ REIT ไทยได้เหมือนกันนะครับก็เป็นกองที่ต้องบอกลงทุนได้ทั้งผ่านกองทุนหรือจะลงทุนโดยตรงผ่านตัว REIT ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆในภาพของหุ้นไทยก็ดูแล้วมีทิศทางโมเมนตัมที่ที่ต้องบอกว่าดีขึ้นแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าคนที่ติดตามสถานการณ์ก็จะรู้แหละว่าเดี๋ยววันศุกร์นี้ก็จะมีเรื่องของผล นะครับ
อืม
การตัดสินเนอะศาลรัฐธรรมนูญว่าเอ๊ะตกลงแล้วท่านนายกจะยังเป็นไหมหรือจะมีสุญญากาศทางการเมืองหรือจะเป็นยังไงซึ่งอันนี้มันก็อาจจะกระทบ sentiment ในระยะสั้นได้ว่าเอ๊ะตรงนี้ตลาดมันอาจจะมีแกว่งๆในช่วงสั้นซึ่งผมว่าทางทุนที่ติดตามเป็นนักลงทุนที่ เขาเรียกอะไรมีประสบการณ์หน่อยก็อาจจะใช้เครื่องมืออย่างเช่นใช้ option นะ ในตลาดบ้านเราก็มีตัว
อืม
SET ห้าสิบ option ก็ถ้าคนบอกว่าโอ้โหท่านนายกจะอยู่ต่อได้นะ
ค่ะ
หุ้นก็อาจจะอย่างน้อยมองในเชิงเสถียรภาพทางการเมืองก็อาจจะดีขึ้นหุ้นก็อาจจะบวกนะหรือถ้าเกิดมองว่าท่านนายกอาจจะต้องออกคือในเสถียรภาพทางการเมืองอาจจะดีอาจจะลงระยะสั้นหรืออาจจะขึ้นต่อหรือเปล่านี้เราไม่รู้แต่ว่าเราก็อาจจะใช้
ลอง อืม
กลยุทธ์ long option ไหน long call ถ้าสมมติตลาด ขึ้นคุณก็ได้กำไรถ้ามันลงผิดทางเราก็เสียแค่พรีเมียมหรือจะใช้ long put นี้ผมว่าก็ลองไปศึกษาตรงนั้นเพิ่มเติมได้นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่ผมว่าเรามีเครื่องมือที่หลากหลายไม่ว่าไม่ว่าแต่เราลงทุนผ่านในหุ้นเองหรือว่าเราจะใช้
โอเค
option มาช่วยนะครับ
อืม จริง ๆ ต้องบอกว่าตลาดหุ้นไทย ร ตลาดไทยเราเองอะมีเครื่องมือทางการลงทุนเยอะมากนะคะ มันจะเป็นทางฝั่งของหุ้นรายตัว หรือว่าจะเป็นทางฝั่งตัว Futures ก็ตาม อะ งั้นเดี๋ยวกลับมาหน่อยค่ะ
ใช่
คุณเอิ้นค่ะ งั้นถ้าเกิดสมมุติว่าตอนนี้เรามองว่า กรณีที่เฟดลดดอกเบี้ยจริงในเดือนกันยายนก่อนแล้วกัน คุณเอิ้นมีคำแนะนำไหมคะว่านักลงทุนควรต้องจัดพอร์ตยังไงดีคะ สัดส่วนต่างๆที่มีอยู่ตอนนี้หุ้นจะเป็นหุ้นไทย หุ้นเทศ ตราสารหนี้ หรือพวกตัวสินทรัพย์ทางเลือกอย่างทองคำ ควรทำยังไงกับเขาตอนนี้ดีคะ
ผมว่าจริงๆในในหลักการอย่างที่ InnovestX อะครับเราก็จะมีแบ่งพอร์ตนะเรียกว่าเป็น core port กับ satellite port นะครับ core port เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเราลงทุนยาวๆอยู่แล้วนะครับลงทุนตามระดับความเสี่ยงที่รับได้นะก็จะแบ่งเป็นหุ้นโลก
ค่ะ
ตราสารหนี้โลก ตราสารหนี้ไทยหรือสินทรัพย์ทางเลือกหรือทองคำ นะครับซึ่งไอการน้ำหนักแต่ละอันเนี้ยผมอาจจะตอบเป็นสูตรสำเร็จไม่ได้ว่าขึ้นอยู่กับปัจจัยความเสี่ยงของแต่ละคนแต่แน่นอนแหละเราอาจจะวางน้ำหนักหุ้นโลก
ความเสี่ยงของแต่ละ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่เฟดมีทิศทางแบบนี้เนี่ยผมว่าแน่นอนแหละไอ้หุ้นที่มันดู valuation ที่บางคนบอกโอ้ตอนนี้หุ้นสหรัฐเริ่มแพง พี อี ยี่สิบสอง เท่าเนี่ยพอเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไอ้ valuation ที่แพงตรงนี้อาจจะยังแพงต่อไปได้อีกพักหนึ่งเหมือนกันนะเพราะว่าไอ้การดอกเบี้ยที่มันลดลงเนี่ยมันก็ช่วยให้พรีเมียมตรงนั้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ ลงทุนอยู่แล้วเนี่ยผมว่าก็ยังสามารถที่จะโฮต่อไปได้แล้วก็ต้องไปลุ้นแหละว่าเฮ้ยสมมุติถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริงเนี่ยคุณอาจจะต้องหรือก่อนที่จะลดเนี่ย จะลดสัดส่วนมาหน่อยไปเพราะอาจจะเกิดแรงขายทำกำไรก็ได้นะครับในการประชุมในเดือนกันยาถูกไหมส่วนอีกพอร์ตนึงเนี่ยพอร์ตที่เป็น satellite เนี่ยผมว่าอันนี้เราก็อาจจะกระจายไปยังประเทศที่ผมว่าในกลุ่ม อี เอ็ม ที่ดูแล้วมี potential อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ในหลายๆหุ้นในแต่ละประเทศที่บอกว่าโอ้มีศักยภาพที่ดีนะครับ อย่างจีนเองเนี่ยก็เป็นอีกประเทศหนึ่งที่เราก็ยังชอบมาตลอดนะแล้วโมเมนตัมภาพปีนี้เราก็ยังยังชอบต่อเนื่องด้วยนะครับเพียงแต่ราคามันก็จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าจีนเนี่ยลงมาหุ้นจีนนะถ้าคุณตามีผมก็มีถือหุ้นจีนมาหลายปีเนอะบางท่านบอกถามโอ้ทีมีแต่ปีนี้เพิ่งขึ้นปีนึงบางคนบอกโอ้มาจริงหรือเปล่าผมก็บอกว่าโอ้ปีนี้มาจริงครับผมว่าปีนี้จีนมาจริงแล้วก็มาจริงๆนะก็คุยมาตั้งแต่ต้นปีนะว่าภาพมันต้องเป็นแบบนั้นแล้วก็ทิศทางก็ยังไปต่อแล้วก็ยังเชื่อว่าโมเมนตัมยังไปต่อได้นะครับแล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนที่เราอาจจะเพิ่มน้ำหนักไปได้ทองคำผมว่ายังมีติดพอร์ตไว้ได้นะ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพียงแต่ว่าต้อง aware ไว้นิดนึงว่า ทองคำเนี่ยขึ้นมาเยอะ นะแล้วก็เป็นขาขึ้นมาตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเราถึงเห็นภาพตรงนี้แล้วแหละว่าถึงแม้เฟดส่งสัญญาณนะว่าขนาด shift นโยบายการเงินดำเนินนโยบายแบบยืดหยุ่นขึ้นเป็นแบบ flexible เนี่ยทองคำก็ยังไม่ได้ตอบสนองเชิงบวกขนาดนั้นเพียงแต่ว่าผมว่ามันอาจจะลงไม่ได้เยอะแต่ว่าขึ้นอาจจะขึ้น ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นจริงถ้าในพอร์ตระยะยาวเนี่ยผมว่ายังถือไว้ได้แต่พอร์ตระยะสั้นอาจจะลองดูจังหวะอีกทีหนึ่งนะครับแล้วผมว่าอีก part หนึ่งก็คือว่าถ้ารับความเสี่ยงได้เยอะหน่อยเนี่ย สัก หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยอาจจะกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ดิจิทัลนะหรือคริปโตที่มันเป็นสินทรัพย์ที่ผมว่า เป็นตัวหลักๆหรือโทเค็นดิจิทัลที่เป็นตัวหลักที่มีศักยภาพนะสัก หนึ่งถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตเนี่ยกระจายไปผมว่าอันเนี้ยก็มันช่วยเรา catch up เทรนด์ต่างๆไปได้ซึ่งอันเนี้ยผมว่าก็เป็นการจัดพอร์ตไม่ว่าจะเป็นทั้งหุ้น ตราสารหนี้นะครับในส่วนของทองคำ สินทรัพย์ดิจิทัลเนี่ยนะครับผมว่าอันเนี้ยเพื่อให้พอร์ตเราเนี่ยมัน balance แล้วก็มีการกระจายไปยังหลายๆประเทศนิดนึงนะครับให้มันได้สัดส่วนครับ
งั้นแสดงว่า อันดับแรกเลยคือถ้าเกิดใครมีทั้ง Core Port แล้วก็ Satellite Port อยู่เนี่ยหันกลับมาดูก่อนว่าสัดส่วนของ Core Port ของเราตอนนี้เป็นยังไงเหมาะสมกับความเสี่ยงที่เรารับได้ไหมแล้วก็พยายามปรับสัดส่วนของพอร์ตเนี่ยให้มันอยู่ในสมดุลปกติของเราก่อนถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ส่วนทางฝั่งของตัว
ใช่ครับ
Satellite เองถ้าเกิดสินทรัพย์ที่แบบเราก่อนหน้านี้จะเคยถือแบบสินทรัพย์ที่เสี่ยงกว่าปกติเยอะขึ้นหรือว่าเขาเติบโตมาได้ดีมากกว่าที่เราคาดไว้ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาในการ
อืม
trim กำไรเหมือนกันแล้วก็พยายามจัดสัดส่วนใหม่โดยเฉพาะคนที่อาจจะรู้สึกว่าตอนนี้สินทรัพย์เสี่ยงเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นไม่เหมาะกับตัวเองแล้วก็อาจจะพยายามแบบลดสัดส่วนลงมาก็ได้งั้นถ้าเกิดขอถามนิดนึงค่ะคุณเอิร์ธถ้าเป็นนักลงทุนที่เขามีการจัดพอร์ตมาแล้วระดับหนึ่งแล้วทีเนี้ยมันมีเงินสดในมืออยู่ยังลังเลอยู่ว่าเอ๊ะแล้วการที่เรา
ใช่
trim ทำกำไรออกมาแบบนี้จะไปใช้ยังไงต่อหรือจะไปลงทุนเป็น reinvest ดีไหมหรือว่าจะยังไงดีคุณเอิร์ธมีคำแนะนำยังไงบ้างคะสำหรับเงินสดตอนนี้คะ
จริงๆอย่างอย่างใน core port เนี่ยผมจะแนะนำให้ stay invest ไว้อยู่แล้วนะนะครับอาจจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินจะอยู่ใน core port ส่วนที่เป็น satellite ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถ้าจะ take profit แล้วถ้าจะรอเนี่ยผมว่าก็อาจจะรอจังหวะได้อย่างเช่นหุ้นเวียดนามตอนนี้เริ่มพักฐานละแต่ก็อาจจะรอจังหวะนิดนึงเดี๋ยวค่อยเข้าไปสะสมใหม่รอให้ย่อกว่านี้ก่อนหรือว่าอย่างตัวจีนเนี่ยถ้าใครมีผมอยากจะแนะนำให้ ดี ซี เอ นะผ่านตัว streaming ก็ได้นะครับคือตัว ดี อาร์ ตัว เอช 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 ดี สองสาม นะตัวนี้เป็นตัวที่ทาง Innovest ก็เป็นผู้ออกมาสักสองเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ผมว่าผลตอบแทนเนี่ย Capital Gain เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง เดือนนะแต่ว่าตัวเนี้ยถ้าไปดู track record ในอดีตเนี่ยเขาปันผลปีหนึ่งเฉลี่ยนะครับ หกถึงแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวนี้เป็นตัวที่ผมว่าเหมาะสำหรับการ ดี ซี เอ นะเราก็ใช้วิธีทยอยลงทุนถ้าใครมีเงินสดเหลือผมว่าก็เนี่ยใช้วิธี ดี ซี เอ ตัว เอช เอช เอส ดี สองสาม นี่ไปก็ได้เพราะว่ามันกระจายไปยังหุ้นจีนฮ่องกงชั้นนำห้าสิบตัวแล้วก็เป็นหุ้นกึ่งรัฐวิสาหกิจประมาณครึ่งหนึ่งเพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ย เค พี ไอ เขาคือคุณต้องทำ อาร์ โอ อี ให้โตทำ Market Cap ให้โตแล้วก็ปันผลมาให้รัฐด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมว่าการโตของหุ้นเนี่ยอาจจะไม่ได้โตแบบสองหลักแต่ว่าเป็น stable growth ค่อยๆโตไปแล้วเน้นรับปันผล ผมว่าตัวนี้ก็เหมาะนะครับถ้าใครที่มีเงินสดเหลือและอยากจะพักเงินตรงนี้ผมว่าตัว เอช เอช เอส ดี สองสาม ก็ลงทุนได้ผ่าน ตลาดหลักทรัพย์ไทยหรือว่าเลือกสตรีมมิ่งทาง InnovestX เองเรา add ตัว ดี อาร์ ตัวนี้เข้าไปใน list ของสตรีมมิ่งด้วยนะครับถ้าใครมีก็เข้าไปดูตรงนั้นได้เพราะว่านี้ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทหลักทรัพย์เนอะว่าไอ้ตัว list ของหุ้นหรือหลักทรัพย์ที่อยู่ใน list ดี ซี เอ เนี่ยมีตัวไหนบ้างแต่ว่าอย่างเนี่ยที่ InnovestX เราก็ add ละถ้าเกิดใครมีบัญชีกับที่อื่นก็สามารถซื้อได้ซื้อตรงได้ถ้าเขาไม่ได้ add ดี ซี เอ list ก็ใช้เป็นวิธีทยอยกดกดเอาก็ได้เหมือนกันนะครับ
แชร์เลยกันแล้วกันค่ะ เพราะว่าจริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องของตลาดหุ้นจีนเนี่ย แต่ก็มีสองพอร์ตเหมือนกันนะคุณเอิร์ธ เห็นมากๆเลยเห็นชัดถึงความแตกต่างเลยคือพอร์ตหนึ่งจะเป็นพอร์ตที่ยัง ดี ซี เอ อยู่อย่างสม่ำเสมอแม้ว่าจะกรีดเลือดตัวเองซ้ำแล้วซ้ำอีก
ครับ
ซึ่งพอร์ตนั้นน่ะขึ้นมาแล้ว จะมีอีกพอร์ตหนึ่งที่แบบซื้อเป็นแบบครั้งเดียวจบ
อืม
แล้วก็แบบรอดู อันนี้ยังไม่ขึ้นเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> เดี๋ยวคงค่อยๆมาครับเพราะว่าจริงๆถ้าเรามองเนี่ยผมเหลือบไปดูเนี่ยอย่างปีนี้เนี่ยฮั่งเส็งเนี่ยบวก
นั่นแหละค่ะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อฮั่งเส็งเทคนี่ก็บวกมาเยอะมากนะครับเอ่อตัว เอ็ม เอส ซี ไอ China ปีนี้ก็บวกมาเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นปีของจีนจริงๆแต่ว่า A share เนี่ยจีน
อืม
A share คุณแต่อาจจะไปถือจีน A share หรือเปล่าไม่รู้ A share ปีนี้อาจจะบวกมาสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่ว่าตอนนี้ทำ
ใช่
new high ของปีไปละ ผมว่าอันนี้ A share ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มันน่าจะ
แต่เขาลงไปก่อนหน้านี้ห้า
catch up ตัวของ H share ได้นะครับก็ผมว่าปีนี้คนถือจีนยังไงก็
ได้
happy ครับเพราะบวกหมด ครับ
นั่นแหละค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากรู้ว่ากลยุทธ์ของตัวเองที่เหมาะสมเป็นยังไง ก็สามารถติดตามยัง SET Zoom In ก็ได้นะคะ หรือว่าจะติดต่อสอบถามไปยัง InnovestX ก็ได้นะ เขาก็มีผู้ที่ให้รับคำให้ปรึกษาอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค มีเวลาประมาณ สามสิบ วิค่ะ คุณเอิร์ธอยากฝากบอกอะไรกับนักลงทุนในสัปดาห์นี้บ้างคะ
ได้ครับผมว่าก็ภาพต้องเรียกว่าภาพการลงทุนตอนนี้เนี่ยวันนี้ที่เราคุยกันหลักหัวใจหลักก็คือเรื่องการประชุมแจ็คสันโฮเนาะซึ่งผมว่าเทรนด์อันนี้มันทำให้เราเห็นภาพชัดแหละว่าเฟดเองเนี่ยก็ shift นโยบายมาดำเนินนโยบายเนี่ยแบบผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้นตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในเรียกว่าเป็นงานเลี้ยงแหละอยู่ในปาร์ตี้เนาะนะครับก็แม้ว่าหุ้นสหรัฐจะแพงแล้วเนี่ยก็ยังแพงได้อีกเพราะว่าเฟดก็อาจจะใช้นโยบายการเงินมา support แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องดูแหละว่าเอ้ยงานเลี้ยงมันใกล้เลิกกันหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นจริงๆผมว่าการลงทุนในหุ้นเนี่ยถ้าตัวไหนที่มัน
อือฮึ
valuation สูงแล้วมันเสี่ยงเกินไปเนี่ยพวกนั้นเราก็ต้องระมัดระวังรวมถึงสินทรัพย์ดิจิทัลอื่นๆด้วยนะครับ เราก็ต้องวางสัดส่วนของพอร์ตเนี่ยให้เหมาะสมมีการกระจายการลงทุนที่เหมาะสมนะถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยก็อย่าไปลงสินทรัพย์ที่เสี่ยงเยอะเพราะว่าจริงๆอันนี้มันก็อาจจะทำให้พอร์ตเรา ติดลบได้เยอะได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมว่าหัวใจก็คือการกระจายการลงทุนนี่แหละนะครับ แล้วก็มีการปรับพอร์ตตามสภาวะที่เหมาะสมนะครับ
อืมชัดเจนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเอิร์ธแล้วก็เดี๋ยวยังไงหาเวลาคุยกันใหม่อีกทีแล้วกันนะคะ วันนี้ถือว่าได้ถอดความรู้กันไป
ได้ครับ
ยังไงขอบคุณทุกคนด้วยนะคะสำหรับการติดตาม ถ้ามีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเรานัดเวลากันใหม่ แต่วันนี้แต่คุณเอิร์ธแล้วก็ทีมงานต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ